พุงห้อยเป็นแมวอ้วนขนฟูตัวหนึ่ง ที่ไม่เคยเข้าใจว่าทำไมมนุษย์ต้องรีบเร่งทุกเช้า ในขณะที่เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นเป็นครั้งที่สามของเจ้าของบ้าน พุงห้อยยังคงนอนแผ่ราอยู่ตรงโคมข้างเตียง พร้อมท่ายอดฮิต แผ่พุงรับแดดที่เขาคิดค้นขึ้นเอง ทุกเช้าเริ่มต้นด้วยการยืดตัวแบบขอไปทีก่อนจะเดินลากพุงไปหน้าชามอาหารช้าๆ ราวกับโลกไม่มีอะไรต้องรีบ กว่าจะถึงถ้วยข้าวก็ต้องหยุดพักหอบกลางทางสักหนึ่งรอบ แล้วค่อยๆนั่งกินด้วยความนิ่งสงบเหมือนพระในสมาธิ หลังอาหารเช้าช่วงเวลาสำคัญของวันก็มาถึง นั่นคือการนอนต่อ พุงห้อยมักจะเลือกที่นอนใหม่ทุกวัน บางวันเป็นโซฟา บางวันบนโต๊ะทำงาน หรือไม่ก็ในกล่องกระดาษที่เจ้าของตั้งใจจะเอาไปทิ้ง แต่พุงห้อยยึดไว้เรียบร้อยแล้ว ด้วยตรรกะของแมวที่ว่าของทุกชิ้นในบ้านควรผ่านการนอนทับก่อนจึงจะถูกยอมรับ เวลาบ่ายคือช่วงตรวจตราอาณาเขต พุงห้อยจะปีนขึ้นขอบหน้าต่างด้วยความพยายามระดับโอลิมปิก แล้วนั่งมองนก มองคน มองใบไม้ปลิว โดยไม่คิดจะไล่อะไรเลยสักอย่าง เพราะในใจเขาเชื่อว่าแค่มองก็เหนื่อยแล้ว ตกเย็นเจ้าของกลับบ้านมาพร้อมเสียงตะโกน
พุงห้อย แกนอนทั้งวันอีกแล้วใช่ไหม
แต่เจ้าแมวอ้วนแค่เดินมาถูขาเบาๆ แล้วหาวออกมายาวๆ ราวกับบอกว่า ฉันทำงานหนักทั้งวัน ฝันถึงปลาทูไปตั้งหลายรอบนะ กลางคืนคือช่วงเวลาสุดท้ายของกิจวัตร พุงห้อยจะไปนั่งจ้องทีวีที่เจ้าของดูอยู่เหมือนจะอิน แต่จริงๆ แล้วเขาแค่รอให้เจ้าของเผลอ เพื่อจะได้ขึ้นไปนอนแผ่พุงบนหมอนของคน แล้วใช้ชีวิตแบบผู้ชนะ เพราะสำหรับพุงห้อย ชีวิตที่ดีไม่ต้องวุ่นวาย ขอแค่มีข้าวอุ่นๆ ที่นุ่มๆ กับเวลานอนเยอะๆ ก็พอแล้ว
ในขณะที่ทั้งบ้านกำลังเงียบสงัดและทุกคนเข้าสู่ห้วงนิทรา เจ้าพุงห้อย แมวอ้วนขนฟู ก็ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ พร้อมเสียงท้องร้องเบาๆ ที่ดังราวเสียงคำสั่งภารกิจลับ เขาค่อยๆลุกขึ้นจากหมอนของเจ้าของที่เขายึดครองไปตั้งแต่หัวค่ำยืดตัวเหมือนนักรบเตรียมพร้อม นั้นสารนะเดินอย่างไร้เสียงไปตามจังหวะ มุ่งหน้าไปยังจุดหมาย ห้องครัว พุงห้อยรู้ดีว่านี่ไม่ใช่ภารกิจธรรมดา นี่คือภารกิจล่าของว่างตีสองที่เขาทำมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แต่ครั้งนี้ต้องระวังให้มาก เพราะเมื่อวานเขาทำถุงขนมปลาตกเสียงดัง จนเจ้าของตื่นมาโวยวายใส่กลางดึก เขาคลานต่ำผ่านโซฟา อาบหลบข้างถังขยะอย่างแนบเนียน แม้จะมีพุงโผล่ออกมาครึ่งตัว แล้วกระโดดขึ้นเคาน์เตอร์ครัวแบบทุลักทุเลจนได้ยินเสียงตุบเล็กๆ แต่ยังไม่มีใครตื่น ภารกิจยังดำเนินต่อได้ เป้าหมายวันนี้คือ ปลาทูน่ากระป๋องที่ซ่อนไว้ในตู้ชั้นล่าง พุงห้อยใช้เท้าปัดปัดตู้เบาๆ หวังให้มันเปิดเองแบบในโฆษณา แต่เมื่อไม่เป็นผล เขาก็ลงไปนั่งหน้าตู้ แล้วมองมันนิ่งๆ อย่างใช้พลังจิต แน่นอนไม่ได้ผล เมื่อความพยายามนั้นไร้ผล พุงห้อยจึงเบนเป้าไปยังลังขนมแมว ที่เจ้าของชอบวางไว้บนชั้นเปิด เขากระโดดขึ้นเก้าอี้ ขึ้นโต๊ะ ลงแล้ว และพยายามยืดตัวสุดความสามารถจนขนพุงห้อยลงมาระพื้น แล้วในที่สุด โครม ขนมหล่นลงมาจริงๆ พร้อมเสียงดังกว่าเดิม เสียงเปิดไฟดังขึ้น พร้อมเสียงงัวเงียของเจ้าของว่า
อีกแล้วเหรอพุงห้อย
เจ้าพุงห้อยยืนนิ่ง จ้องตาเหมือนไม่รู้เรื่อง มาก่อนจะค่อยๆเดินไปถูขาทำหน้าไร้เดียงสา แล้วหาวโชว์หนึ่งรอบแบบคนบริสุทธิ์ สุดท้ายเจ้าของก็ถอนหายใจแล้วยื่นขนมให้หนึ่งซองอย่างปลงตก พุงห้อยนั่งกินอย่างภูมิใจ กลางแสงไฟห้องครัว เหมือนนักล่าผู้คว้าชัยในภารกิจลับสำเร็จอีกครั้ง สำหรับพุงห้อยการล่าของว่างไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันคือความสามารถพิเศษที่ต้องใช้ทั้งพุงและแพรวพราวขั้นเทพ
หลังจากภารกิจล่าของว่างตอนตีสองสำเร็จลุล่วง พุงห้อยก็กลับไปนอนบนหมอนของเจ้าของอย่างสงบสุข ราวกับนักรบที่คว้าชัยชนะมาได้ทั้งคืนอ๋อ เมื่อท้องฟ้าเริ่มสว่าง และท้องเริ่มร้องอีกครั้ง พุงห้อยก็รู้ว่าถึงเวลาทำหน้าที่ใหม่ ภารกิจปลุกมนุษย์ เจ้าแมวอ้วนขยับตัวขึ้นช้าๆ ยืดเส้นยืดสายเบาๆ ก่อนจะเดินตุ๊บๆไปยังเตียงนอน เป้าหมายของเขานอนอยู่ตรงหน้า พร้อมเสียงกรนเบาๆ และผ้าห่มหนาๆ ที่ดูอบอุ่นเกินไปสำหรับเช้าวันใหม่ พุงห้อย เริ่มจากแผน A เดินบนตัวมนุษย์ไปมาอย่างเงียบๆ พุงย่อยๆนั้นช่วยเพิ่มแรงกดได้ดีเป็นพิเศษ เขาเดินวนรอบไหล่ขึ้นหน้าอก แล้วไปหยุดตรงหน้า พร้อมจ้องตานิ่งๆ ห่างแค่ห้าเซน มนุษย์ยังไม่ตื่น พุงห้อยเริ่มแผน บี ใช้เท้าหน้าตบแก้มเบาๆ แบบแมวสายสุภาพ พร้อมเสียง
เหมียว
ที่ฟังดูเหมือนจะขอความรัก แต่จริงๆ คือ ลุกมาหาข้าวเดี๋ยวนี้ ยังคงเงียบ ไม่เป็นไร แผน ซี ก็ตามมา ปีนหัวเตียง ไปดันของตกบ้าง ไล่ปัดรีโมท กล่องทิชชู่ หรือแม้แต่กระถางปลอม เขาทำมันร่วงลงอย่างแม่นยำ และเมื่อได้ยินเสียงโครก มนุษย์เริ่มขยับตัว พุงห้อยรีบกระโดดกลับมานั่งทำหน้าซื่อบนหมอน ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วมนุษย์แค่บ่นว่า
อีกห้านาที
แล้วหันหลังหนี พุงห้อยเริ่มของขึ้นใช้แผนดีทันที วิ่งรอบห้องอย่างไร้เหตุผล กระโดดขึ้นตู้ เสียงดัง ตึกตัก ตึกตัก ให้เหมือนบ้านโดนผีหลอก และปิดท้ายด้วยการโดดลงกลางท้องมนุษย์ พร้อมเสียง
เมียวเมียว
คราวนี้ได้ผล มนุษย์สะดุ้งตื่นขึ้นทันที พร้อมเสียงตะโกน
พุงห้อย พอแล้ว
พุงห้อย รีบกลิ้งหลบไปนั่งหน้าชามข้าว พร้อมทำหน้าตาไร้เดียงสา และส่งเสียงร้องเรียกอย่างผู้ชนะ ในที่สุด มนุษย์ก็ยอมลุกมาเปิดอาหารให้เหมือนทุกวัน เพราะในบ้านนี้ไม่มีใครตื่นก่อนพุงห้อย และไม่มีใครได้นอนต่อถ้ายังไม่ให้อาหารแมว ตื่นเช้าไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณมีแมวอ้วนจอมกวนอย่างพุงห้อยอยู่บนตัวทุกวัน ภารกิจปลุกมนุษย์ของเขาไม่มีวันล้มเหลว เช้านั้นดูเหมือนจะเป็นวันธรรมดา พุงห้อยตื่นขึ้นพร้อมพุงที่ยังสั่นตามแรงหาว เขาคลานลงจากเตียง ยืดเส้นเหมือนแมวมีวินัย แล้วเดินไปนั่งหน้าชามอาหารตามเวลาประจำ รอ รอ แล้วก็รอ แต่น่าแปลก เจ้าของที่มักจะเดินงนงนมาพร้อมขนมแมวหล่นหนึ่งเม็ด กลับหายเงียบ ไม่มีเสียงเปิดตู้ ไม่มีเสียงอรุณสวัสดิ์พุงห้อย มีแต่เสียงรีบเร่งของคนที่ดูจะสายเป็นพิเศษในเช้านี้ พุงห้อยกระพริบตาเชื่องช้า มองเจ้าของเดินผ่านหน้าไปแบบไม่แม้แต่จะหันมอง เขาเงยหน้ามองด้วยสายตาว้าวอนส่งเสียง
แมว
เบาๆ เจ้าของหันมามองแวบหนึ่งแล้วพูดว่า
วันนี้แม่สายไปก่อนนะลูก
ประตูปิด โลกทั้งใบของพุงห้อย พังลง เขานั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนจะเดินลากพุงกลับไปที่โซฟาอย่างช้าๆ แต่นี่ไม่ใช่เวลานอน นี่คือเวลาวางแผน แมวอ้วนตัวนี้ไม่ใช่แค่ขี้เกียจแต่ยังเจ้าเล่ห์ในระดับที่น่าเป็นห่วง เริ่มต้นด้วยการไปนอนแนบข้างชามอาหาร พิงตัวเหมือนแมวหมดแรง ทำหน้าหงอยแบบแมวละครน้ำเน่า เมื่อเจ้าของกลับมาจะต้องเห็นเขาในสภาพอดข้าวจนหมดแรงแน่นอน แต่ยังไม่พอ เขาไปนั่งจ้องประตู สลับกับเดินวนในครัว แล้วส่งเสียงร้องยาวๆทุกสิบนาที
เหมียวแวว
เพราะพุงห้อยรู้ว่าการทำให้บ้านเงียบๆดูเศร้า จะทำให้คนรู้สึกผิดได้เร็วกว่าเสียงดัง พอตกเย็นประตูบ้านเปิดออก เจ้าของกลับมาเหนื่อยๆ แต่ทันทีที่เห็นพุงห้อยนอนแผ่พุงอยู่ข้างชามข้าวตะแคงแบบหมดชีวิต เธอเบิกตากว้าง
อายแล้ว พุงห้อย แม่ลืมให้อาหารลูก
พุงห้อยหลีตาเบาๆแล้วร้อง
เหมียว
หนึ่งที เสียงแผ่วแต่มีพลัง เจ้าของรีบวิ่งไปเทอาหารให้เป็นกอง แล้วลูบหัวแมวอ้วนด้วยน้ำตาคลอเบ้า และในวินาทีที่ชามอาหารเต็ม เจ้าแมวอ้วนที่เพิ่งทำท่าอ่อนแรงเมื่อครู่ ก็ลุกขึ้นมากินอย่างแข็งแรง ราวกับเพิ่งเข้าฟิตเนสมาหมาดๆ เขากินไปเงียบๆอย่างสุขุม แต่ในใจกำลังหัวเราะเบาๆว่า เห็นไหม แค่นี้เองสำหรับพุงห้อยความหิวไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่การทำให้มนุษย์รู้สึกผิดจนยอมวอสิ คือภารกิจที่เขาถนัดที่สุด
ในวันที่เจ้าของเพิ่งย้ายตู้ใหม่เข้าบ้าน กระจกบานใหญ่อันหนึ่งถูกวางไว้ริมห้องนั่งเล่น พุงห้อยเดินผ่านอย่างไม่ใส่ใจตอนแรก จนกระทั่งเขาเหลือบไปเห็นบางสิ่งที่สะดุดตา แมวอ้วนอีกตัวหนึ่งมองมาที่เขาเหมือนกันเป๊ะๆ เขาชะงักกึกหยุดเดินแล้วจ้องตาเจ้าแมวอีกตัวในกระจกอย่างระแวง ท่าทางคุ้นๆ พุงเหมือนกันเป๊ะ แถมท่ายืนก็แปลกพอๆกันอีกต่างหาก เขาเงยหน้าเบาๆ ฝ่ายตรงข้ามก็เงยหน้า เขายกเท้าข้างขวา ฝ่ายโน้นก็ยกเท้าข้างขวาเหมือนกันอีก
หรือว่า นี่คือฝาแฝดที่พลัดพรากตั้งแต่เกิด
พุ่มห้อยคิดในใจอย่างตื่นเต้น แต่แล้วความอยากรู้อยากลองก็เริ่มทำงาน เขาเดินเข้าไปใกล้กระจก แล้วเอาจมูกแตะเบาๆ ปุ้ง กระจกเย็นๆตอบกลับมาอย่างไม่มีอารมณ์ พุงห้อยถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วกระโจนใส่เงาตัวเองทันทีปะทะเสียงดังเบาๆแล้วถอยกลับมานั่งจ้องอีกครั้ง คราวนี้เขาเริ่มเล่นใหญ่ ยกพุงขึ้นโชว์ ฝ่ายตรงข้ามก็ยกพุงขึ้นโชว์เหมือนกัน พุงห้อยเริ่มอึ้ง
นี่มันเก่งเหมือนเราเลย
แต่จู่ๆเขาก็นึกขึ้นได้
ถ้ามันเลียนแบบเราได้แบบนี้ แสดงว่ามันอาจจะกำลังวางแผนจะมาแย่งของกิน
คิดได้ดังนั้น พุงห้อยรีบวิ่งไปซ่อนถุงขนมแมวที่มุมโปรด แล้วกลับมานั่งเฝ้ากระจกแบบไม่กระพริบตา เขาทำหน้าขึงขัง ราวกับนายพลแมวเฝ้าแนวรบ เจ้าของเดินผ่านมาเห็นถึงกับหลุดขำ เมื่อเห็นพุงห้อยจ้องกระจกไม่วางตา ขนลุกเล็กน้อย และทำเสียงวิววิววิวใส่กระจกเป็นระยะ
พุงห้อย ไปเล่นกับกระจกอีกแล้วเหรอ ลูกคิดว่าเป็นใครละนั่น
เจ้าของพูดพลางหัวเราะ แล้วนั่งลงข้างๆ ลูบหัวเบาๆ แต่พุงห้อยยังคงไม่ละสายตาจากแฝดลึกลับของเขา เพราะในใจของแมวอ้วนตัวนี้ คู่แข่งคือศัตรูที่ไม่อาจไว้ใจได้ และเขาจะไม่มีวันยอมให้ใครหน้าไหน มาแย่งขนมแมวของเขาเด็ดขาด ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนของกระจกก็ตาม
หลังจากที่พุงห้อยใช้พลังชีวิตทั้งหมดเฝ้ากระจกทั้งวัน เพื่อจับผิดแมวหน้าเหมือนที่เลียนแบบเขาเป๊ะทุกท่วงท่า สุดท้ายเขาก็เริ่มเหนื่อย ไม่ใช่แค่เหนื่อยกาย แต่เป็นเหนื่อยใจแบบแมวแมวที่แอบคิดมากเกินจำเป็น เขาคลานกลับไปที่มุมโปรดใต้แดดอ่อนๆหน้าระเบียง ล้มตัวลงเบาๆ แล้วถอนหายใจแรงชนิดที่พุงกระเพื่อมเป็นคลื่นนุ่มๆ โลกใบนี้มันซับซ้อนเกินไปสำหรับแมวตัวหนึ่ง พุงห้อยคิดในใจขณะที่หาวยาวๆไปด้วย เขามองนกบินผ่านท้องฟ้า เห็นใบไม้ปลิวตามลม และได้ยินเสียงเจ้าของกำลังหัวเราะเบาๆ ระหว่างคุยโทรศัพท์ แทนที่จะลุกขึ้นไปหึงอะไรอีก เขาแค่มองเฉยๆแล้วยิ้มในใจ
จะหึงไปทำไมกัน เดี๋ยวก็หิว แล้วก็ต้องมากินข้าวกับเราอยู่ดีแหละ
พุงห้อยเริ่มเข้าใจแล้วว่าหลายสิ่งในโลกนี้ไม่ต้องรีบวิ่งตาม ไม่ต้องจับผิด ไม่ต้องคิดเยอะ เพราะสุดท้ายมันก็ไม่พ้นเวลานอนอยู่ดี เขาหลับตาลงเบาๆ ปล่อยให้แสงแดดอุ่นส่องลงบนพุง แล้วขยับตัวหาท่านอนที่ลงตัวที่สุด ในขณะที่คนทั้งโลกอาจกำลังเร่งรีบกับชีวิต มีแมวตัวหนึ่งกำลังใช้เวลาทบทวนว่า วันนี้ฉันหาวไปกี่ครั้ง และถ้าเริ่มนอนตอนนี้จะตื่นอีกทีตอนเย็นได้ไหมนะ ชีวิตของพุงห้อยอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายใหญ่โต ไม่ได้มีแผนการยิ่งใหญ่เหมือนแมวในโฆษณา แต่สิ่งที่เขารู้ดีคือ ชีวิตมันไม่ต้องรีบหรอก แค่หายใจพุงกระเพื่อมเบาๆ แล้วปล่อยให้เวลาผ่านไปแบบขนยุ่งยุ่งนั่นแหละ ดีที่สุดแล้ว แมวอ้วนตัวนี้ไม่ได้แค่ขี้เกียจ เขาแค่อยากสอนให้เรารู้ว่า อย่ารีบไปทุกอย่าง นอนก่อนดีกว่า บทสรุปของพุงห้อย แมวอ้วนผู้ใช้ชีวิตแบบไม่เร่งรีบ เขาอาจไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่เขาเปลี่ยนวิธีที่เรามองเวลาพักผ่อนได้แน่นอน แม้โลกจะหมุนไปวุ่นวายเพียงใด แต่ในมุมเล็กๆนี้ เวลาของพุงห้อยยังคงเดินไปอย่างช้าๆ สงบและเป็นสุข บางทีนี่อาจเป็นความสุขที่แท้จริงที่เราทุกคนตามหา ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องยายด้วยนะคะ